เก่าพยายามต,ต,ตกเบาบางจเอ้ยขึ้นใบยังสูงแท้ระวังระวังอย่าใส่พิซซี่เป็นขึนมุมมันอะทั้งทั้งสูงก็ได้ได้ยห่บ่ได้ยห่บ่ได้ขึ้นได้เปลี่ยนบอลขึ้นได้นี่ได้บ่ได้ยห่บ่อาได้เอาคนเดียวคอนเดกขนาดเนาะ บาดีเอฟซีเบอร์ er, สุขู่สุขคนมือนี่มาหาทั้งน้องทางบ้านดูแก้วพี่น้องเลยมาถ้มาหลายมือ้อหลายวันพอสมกวนเนาะมือนี่เดินทางมากว่าจะไปบ้านปลานน้นาพี่น้องไปเย,ยเี่ยมญาติในบุ้งเดือนแต่กะเวเขามาหาทั้งน้องน้องเป็นสก้อนก่อนแดดแดดเอาแท้ว่าได้พอแมมพี่น้องเอ้มือนี่ฮะแดดแท่นี่ยฮ no, <okay>, okay. ะสบายดีน้องจ้อยมหอนแดดบ่ oh, okay, okay. สู่ขนาดเนาะ no.

ฮ่อนอยู่บ่อเมื่อยอยู่บ่อธรรมดาธรรมดา,ธรรมดาเนาะฮ่อนฮ่อนแน่มือนีอนนมอน่มื่อวานนี่ลมแน่บดแน่มามือ่อนี้โอ้โอากาศฮ่อนปลาเดือนวหาพี่น้องเลยเดือนชี่ออกไม้คำหนึ่งมื่อนี่เป็นมือแรกแห่งมานของเดือนชี่เราขึ้นทางนั่นก็นดีทางนั่นก็นอยู่หลังคาผู้เห็นงานสร้างสูงพี่น้องไว้ทางัผู้ ทางบ้านน้องซาลาป่อซีเฮ <c oughs> er: ้ยช่าพูดออกไปสบายดีพี่สบายดีผู้อยู่ทั้งเฮือนบ่ฮ้อนแดดบ่บ่ฮ้อนตีนบ่โทบ่อฮะคอยชูวยูุลุ่มือฮ่อนแท้อุ้ยเนาะน่าแหมแก้ใหม่ดีนี่เพื่อจะได้เงินนี่เนาะบ่ธรรมดาเนี่ยอ้าวบ่จี๊เจ้าขึ้นไปยังเงินั่น ใช่คือกันเนาะโดยสบายดีบาจิตโดยสบายดีโอ้ยพี่น้องสิเป็นช่างน้ำเพิ่์ทบ่เจ้ากะใส่ในแฟนน้ำตัวนี้คือผมมีมีบ่เจ้าพยายามตกบาบาจิตเอ้ยขึ้นไปยังสูงแท้ระวังระวังอย่าใส่ยับซี่เป็นมุมมันอะทั้งทางสูงก่อนได้ยี่บ่ได้ยี่บ่ได้ขึ้นได้รเปลี่ยนบอลขึ้นได้ไหมได้ยี่บ่ได้ยี่บ่ได้เอาคนเดียว มาแตนาาเนาะโดยสบายดีลุงแก้วมาปะนี่เลี้ยวไปได้เนาะมาจากตอนนั้นกับล้างคุดพี่น้องเลยมาปัะนี่มุงเรียบร้อยมึอนี่กัแดดแดดได้พี่น้องเลยทางน้องๆคนก่าขึ้นอยู่หลังคาคูฮะพูยรวมนี่ก็ห้อนแล้วพี่น้องไอ้ห้อนจะไปอื่นเลยทางน้องคนกดียจากลงมาได้หายออดเอานน่นะะ ไก่จะเล้วเลยโอ้ตาก่อนมาจันยังอีกแพนนึ่งนี่แต่ะ็กกถือว่าแล้วเป็าฟองอยู่คือจะ๋ยอย่นีอ้่นี่ได้อยู่ได้อย่อกต้องมาอยู่พี่ได้ต้องขึ้น เงินแมนข้าเจ้าบุกข้นหลังล่านนี่มันยิงบได้ขเจ้าจะไปยิงอยู่ทุนมได้แต่ต้องลมายิงลุบีเป็ดเ็บอนั่นนี่ลมบนี่ลมเยิงมลพันนี่ยืนหลังานยิงลงมาอยู่บนเจ้าไปได้สิงยิงได้ยิงเนาะบอนั่นแทบม่วมันยิงมัจับนสสองโใส่จัะสอางทั้งหนที่เหมือนเนาะคืได้ทันเดียบเร้อ เอามาหายวัดจ <c ười> ิตยิงไปยังตัวนี้ก็มแน่นได้ะหายถงไมบได y ยิงหาผมไปถือใบอะไรอยู่เนาะเนาะกระบอเหนือคมหายาของช่างเนาบัวกะยัใหายัมแน่นแล้วเนาะลูกผ่ายมากะตีงบื้มบื้มบื้มแล้วบ่ ừ rồi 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 ก็ก็ก็จะอยู่ลักล้านบ่จะขึ้นมาลักล้านเด้อขึ้นมาจับ,ข,จบขึ้นจับไม่ห้องชายไปลม้มพอขึ้นมาได้ข่อยกลัวเขาซสูงข่อยย่านว่ะย่านและคนแดดเดยนี่ฮะ ขันเดียวเบิ่งกันยังคนเด๋เลยเอาได้จ้าเป็นหมันได้เจ้าน่ะข้างหนรูปนี่กได้ได้ดดต่างาิได้ไมเบินเื่องก้ได้ไใช้คือโบคุ้งอะไรส่วนดี่ามัน ยิงคนด้วยก็ได้ยิงคนก็ได้บตัวไี้มันเป็นหัวล้านดมันัลานดโอเควะข่าวตัวนี้กรเย่บ่ตัวนี้คือบูถึงแทะคือตัวนตวนแทได้แล้วี้เราหางเาอยเจะตงตะงตันาแล้วไ่้นยไดยได้เลได้ล้วลยไดได้ไเลย เจ้าตัวเนหล้างญ่พุ่นจังกะเปาๆเ้าัประจัพุ่คย้ในหมีเมาเออจ้าขับพุนยื่นยิเดีกางย่นเดียวกางเลยะโ้มาตัวนี้ว่น้องกันนะเสียหักยื่นตอนนนโอ้ย่างยู่ไรันย่างไรัน แน่นมดแก็ยามอีกอยู่อยู่แล้วทำนานก็อยู่แล้วซ้องลนนสองล้นอ่นส้อลนสองะน้อัตันี้ตันี้องนน้นเใส่น่นไรนะอง่าแงหต้องเตบโคไ่หาเนอตองตอบเนาะต่อขาวมาอีกเนาะต่อตขามาอีกนิดนึง

แตงอยู <c ười> <c ười> ch ่เนาะของแกได้และว้าคือคือบจะเพิ่นพี่น้องเอ้ยแม่น้งอันนะแต่เสียวแท้ฉันตูสฉตู้กับสายตาคอยจี๋อย่างนี้นานระวังเรื่องบ่อจตเจ้ามอกต้องระวังหนทางคนเลยมาตุกบ่มาตุกอยู่หนทางหรือเปเนาะหล้ไล้ไล่อยู่หนทางนี่ฮะตุกหนทางพี่ก็มีได้พี่น้องเอ้ยนี่ฮะ มันยางเมื this way. This way. ่อล้วบจีเ้ยรถเจ้านีนที่ต้นนทางกัมีนี่น่ะนี่โอ้ยลายอยู่ได้ี่ตกี่นี่ตัวนี้กะนี่พี่น้องนี่พอดีตีรถรถนี่ฮะ้เี่โอ้ยยกระเด็นออกไปนี่อ้าวบิดอะไวกันนะอ้าโอ้กระยันแล้วเปล่า ขอพื่อนี่นี่รอกนี่ะติดรถข่อยได้ีแจ๊คเถนะผูกหมดแล้วฮะเฮ้ยลไปมันใดึงทุกคนมดล้อนั่นแหละอย่างเ้เจ้าคจ้าง้าเจ้าคมอขมขามันขุมขาวลูกชายนั่นึงถึงบอกแค่นี้ก็ถึงถึงถึง้ยทา hòn thoải giàu thương của nó áo ừ. à, ừ. à, bản này hết là bao nhiêu thứ ngư cả đấy ừ. khen cái đây cái gì vậy đây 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 ยากเลยนัดปอนหัวออกมาขาต่อหลังล่างเห็นใจสบายด้วยเนาะผมได้คุณเออลงโต้ลงนะเพื่อเพื่อใส่ขอบข่างอีกเนาะด้วยยันยังต้องต่อหลังล่างอยู่แล้วนะขอยป่าเพื่อใส่ขอบข่างนี้ใส่ตุ้ยเนาะและ

ีบิต้เมือนีเรานาะโอเคทักกเนาะตีดอกพอดีชื่อรถนี่ฮะมาไม่นี่เดเป็นซ่างเลยเนาะบิ่า่อดนอนดดกันตอนนั้นคือว่าสามเสาเนาะบาิตอนน้นเนาะตอนนั้นคือว่าสามเสาบ่บ้านี่สี่เสาสี่เสาแลวจึงพอดีจะแน่นเนาะ น้องูดุแก้วว่าคดสามมันห่างนิดต่อมัเนี้มันก็นงามสมชวนเนี้นี่ฮะบันนี่ระวังห่งกะโอ้ยลำมินลำมินนั่นได้อยู่หรอกเขาแนะ่เดือบหูดเดือบตาเนาะมันเด็ดสีแดงเดือดเป็ดบอด้เดือบนุกนี่สีแดงเ,ดเ,น,ดเดน,นี้งยงูแก้วนี่ xì <laughs> đèn nha con ẩn Mũ Đèn đèn mú Đèn chắp Đèn chắp แบบห่อนห่อนตีนนะใาาช้กันแล้วยิงกันขอบกันดิน่ตกแล้วป,ปูตกแล้วลงมาได้ไหมเจ้าฝันใาายห้านล่นะ

ฮอนแดดแล้วฮอนเกือบจะย่อยจางนี้บุตรเนิี่ว่าอยู่ทางในคือเพิ่นเนาะอยู่ราคาคุณแห้งเบาๆนะฮะคุณเชิญราคาคือคนเนาะอาทำไปพลุนุ่งนาดยังบัได้ทาสีมีสีบ่ยังแล้วยังประธานมีงบประมาณบ่ยังเลยยังอีกเนาะยังอีกหลายอย่างเนาะพืชพี่นี่ทั้ง เป็นหับประมูลเบด่อยๆคือแต่ครั้งมึงสิเป็นังไดเห็นนะมีผู้ใดท่านใดเป็นอยากสมทบแต่ได้คือกันแบบนี้นะนี่ถือว่าถามว่ามีผู้ใดอยากมาสมทบทุนสั่งได้กะแมนแมาซอยก็ได้น้อแมนแมทางบ้านน้องซาลาปูซีซาลาปูซีสิเอาโอเคสั่นปูซีโอ้ยขอได้ได้น้อเดี๋ยวจะไปอัปเดตบ้านน้องดาวมหาลัยบอ

买这个了，就来你这边。